พี่ทุกท่านดูมันจะไปถึงบวก7ได้หรือเปล่า เราวนไป3รอบแล้วไปครับ
DJ
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอาไปเตรียมตัว ลุยจ้า คาถามาแล้วลุย เฮียคาถากูเป็นไงไม่รู้ไอ้สัสบวก1ไปบวก2ลุย ไป ไปอีก บวก4ติดแล้วเว้ย บวก5มาก่อนแล้วกันไอ้น้องไป เอาแล้วมึงเอาแล้วมึงบวก5มาแล้วเอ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 าแล้วบวก5มาแล้ว บวก5มาแล้วเขาเดินเข้าออกวนถอยหลังอีก2รอบ
บวกหกบวกเจ็ดจะไปไหน
เมื่อกี้วนเดินหน้าเมื่อกี้วน <laughs> เมื่อกี้วนเดินอ่ะวนถอยหลังก่อน1 2 3โอเคเตรียมตัว ท่องคาถาเหมือนเดิมครับพี่ๆทุกท่าน ดูวันนี้จะติดหรือจะแตกลุย บวก7ล็อกมาแล้ว เกิดเกิดเกิดไป ไป รอคนตีแหกก่อนไปเราขึ้นบวก6แหกแล้วไป แหกแล้วไป โอ้โหแหกคู่ไปหมดเลยกูทีนี้ โอ้โหเฮีย ABC มอล็อกไอสัตว์เอ้ยข้างหน้าเดี๋ยวกูเปลี่ยนมึงแน่นอน